สินค้าเข้าใหม่ สดสดร้อนๆค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอช พี ใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ราคาสบายกระเป๋า จัดอุปกรณ์ไปครบมือเลย อุปกรณ์สามชิ้น ใบดันดิน ผานพรวน แล้วก็โรตารี่ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปี ห้าแปด นะลูกค้า ตัว เอช พี สามสิบหก แรง เอช พี ยางดีสี่เส้นค่ะ ยางหลังมีตำหนินะคะ ข้างหนึ่ง ยางหลังมีตำหนิข้างหนึ่ง ชั่วโมงอยู่ที่พันแปด ชั่วโมงอยู่ที่พันแปดนะคะ สีเดิม สีสันเดิม สีสันเดิมสวยจะมีเก็บสีแบบนี้บ้างเล็กน้อยนะคะ คลัตช์ไม่เคยตัด ซีลไม่เคยแกะนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ซีลหลังยังไม่เคยแกะ ชั่วโมงอยู่ที่พันแปด ราคาอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท อุปกรณ์ให้ไปสามชิ้นค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท อุปกรณ์ให้ไปสามชิ้น อุปกรณ์ครบมือ ราคานี้ขายตามสภาพนะคะ ไม่รวมปรับสภาพ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ยางจะมีตำหนิตรงนี้ข้างหนึ่งนะคะ ยางหลังมีตำหนิตรงนี้ข้างหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกัน มีตำหนิข้างหนึ่ง ซีลหลังยังไม่เคยแกะค่ะ ซีลเดิมๆ ซีลเดิมๆ เครื่องดีเกียร์ดี สตาร์ทรอบเดียวติด สีเดิม สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ รถพร้อมใช้งาน รั่วซึมไม่มีค่ะ ตามสภาพ ราคาไม่รวมเช็คหน้าให้นะคะ อุปกรณ์ให้ไปสามชิ้น ใบดันดิน ผานพรวน แล้วก็โรตารี่ เครื่องดีเกียร์ดี โรตารี่สวยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังค่ะ เสียงนิ่มๆเลยลูกค้า เสียงนิ่มๆ ชั่วโมงพันแปดสนใจโทรสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม